สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูเป็นรถกระบะตัวสูงสูงใหญ่ ๆ กันบ้างดีกว่านะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นตัว 2.4G เป็นตัวท็อปเลยนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นกระบะแคปนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นตัวสูงแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ Prerunner นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับหน้าร้านนะครับเราขายกันอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 2016 แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ดูมาจากคลิปนี้นะครับ จาก 469 ลดไปเลย 30,000 นะครับ เหลือ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ได้รถแบบสภาพใหม่ๆ สวยๆ และราคาลดไป 30,000 เลยนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมแคปคลิปนี้ไว้นะครับ ได้ส่วนลดดีๆ แบบนี้ไปเลย และคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพามารีวิวให้ดูกันรอบคันเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ในส่วนของสีนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยก็จะเป็นสีเทานะครับ เป็นเทาเข้มนะครับ นี่โอ้โหสวยมาก แล้วก็ในส่วนของสภาพนะครับ อย่างที่ดูเลยนะครับ โคมไฟเนี่ยต่างๆ ก็คือใสกิ๊กมากๆ แล้วก็พวกโครเมียมเนี่ยโอ้โห สวยจริงนะครับ ตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ก็จะมีพวกไฟตัดหมอกอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รุ่นนี้จะมีในส่วนของไฟ Daylight นะครับ อยู่ด้านหน้าแล้วด้วยนะครับ เป็นคิ้วๆมาแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันนิดนึงว่าปี 16 สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ นี่ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี อันนี้ก็คือเครื่องมาแบบเดิมๆเลยนะครับ ใครอยากได้รถเดิมๆตัวนี้เดิมสุดๆเลยนะครับ แล้วก็รถของที่ร้านนะครับ จะมีในส่วนของการรับประกันนะครับ โครงสร้างว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ตรงนี้ถ้าตรวจเจอเราซื้อคืน 100% เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเราเปลี่ยนถ่ายให้ฟรีหมดพร้อมกับมีรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับ โอ้โห แบบซื้อไปก็ใช้กันยาวๆ มีรับประกันให้อีกนะครับ กับรถสภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน และใครดูคลิปนี้มาอย่างที่บอกนะครับ รับส่วนลดไปเลย 30,000 บาทนะครับ เหลือ 439,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวพามาดูรอบคันกันเลยนะครับ นี่สีแบบสวยมากตัวนี้ แล้วก็ด้วยความเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีพวกโครเมียมนะครับ นี่ตกแต่งมาแบบสวยๆ มือจับโครเมียม โอ้โห ใหม่กิ้งมากๆ และที่สำคัญคันนี้นะครับ มีการตรวจสอบสภาพรถมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นบริษัทที่ตรวจสอบในส่วนของเรื่องสภาพรถยนต์นะครับ คันนี้ได้ไปเลยนะครับ 5 ดาวเต็มนะครับ ทุกรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอกภายในเครื่องยนต์นะครับ นี่มีการมาตรวจสอบเรียบร้อย เราไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะครับ มีการตรวจสอบ มีการการันตีมาเรียบร้อยนะครับ รถก็คือสภาพแบบดีจัดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นตัวแคปนะครับ นี่ smart cab นะครับ สามารถเปิด cab ได้แบบนี้นะครับ นี่ก็สามารถใช้จะเก็บของจะมานั่งด้านหลังอะไรเงี้ยสบายเลย สภาพก็คือแบบใหม่มากนะครับ เจ้าคันนี้ปี 2016 นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับ แบบนี้แล้วก็ด้านหลังสีดำมาแบบนี้นะครับ สวยๆ เดิมๆ อุปกรณ์ใช้ได้ครบๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ราคานะครับ หน้าร้านขาย 469,000 ใครดูคลิปนี้เอาไป 439,000 พอลดไปเลย 30,000 กับสภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของโฉมด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นตัวสูงแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปนะครับ เป็นตัว Prerunner ก็คือเป็นตัวสูงมาแล้วแบบนี้นั่นเองนะครับ ใครกำลังมองหาพวกกระบะแคปตัวสูงๆนะครับ ไว้ใช้ขนของทำงานอะไรต่างๆ พวกนี้ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็สภาพด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็สวยๆเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับ นี่พวกแป้นเหยียบอะไรเงี้ยอยู่แบบครบๆสวยๆเลย แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านในกันนะครับ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่มีออปชันอะไรบ้างนะครับ มาถึงด้านในนะครับ เราพูดถึงอย่างแรกก่อนนะครับรีโมทนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นกุญแจรีโมทให้มาแบบนี้นะครับ ก็สามารถล็อกรถปลดล็อกได้ แล้วก็มีแบบว่ากดเพื่อดูว่ารถเราอยู่ไหนครับ ส่งเสียงได้ด้วยตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทนะครับ ก็ให้ดูเลขไมล์กันนะครับ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ นี่โหสตาร์ทติดมาแบบ easy นะครับนี่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เลขไมล์ครับจะอยู่ที่ 178,176 นะครับโอ้โหบอกกันเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไมล์แท้เดิมๆแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้กับรถปี 2016 เลขไมล์ประมาณนี้กับราคานี้นะครับ ผมบอกเลยว่าก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับรถ Revo ที่ได้เป็นแบบว่าตัวท็อปแบบนี้เลย และตัวท็อปมีอะไรให้มาอีกบ้างดูเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะให้เป็น multifunction มานะครับ ลูกค้าก็สามารถใช้กดตรงนี้นะครับ เลือกเมนูต่างๆ ได้ หรือจะใช้ในส่วนของการรับสายวางสายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลง ตรงนี้มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็หุ้มหนังมาแล้วนะครับ พวงมาลัยแบบว่าอันนี้ feel ดีจริงนะครับสำหรับเจ้า Revo ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาในส่วนของจอนะครับ ตัวนี้มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ สามารถใส่เป็น Memory Card นะครับ เพื่อดู map อะไรต่างๆ ได้แล้วเหมือนกันนี่ แล้วก็เป็น Touch Screen ด้วยนะครับ สามารถเปิด map ได้เลยนะครับ เป็นแบบ Navigator นั่นเอง แล้วก็มีในส่วนของเชื่อมต่อบลูทูธได้นั่นเองนะครับ ก็นี่จะสามารถต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับ นี่จะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ นี่หน้าปัดเป็นดิจิตอลนะครับ โอ้โห ตัวนี้แอร์ อย่างเท่เลยนะครับนี่เราก็สามารถปรับเป็นโหมดออโต้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใครที่แบบว่าชอบแอร์หน้าปัดเป็นออโต้อย่างเงี้ยจัดตัวนี้ได้เลย แล้วก็ถัดมาในส่วนของระบบเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนี่ก็มีอยู่ 7 เกียร์ก็1ถึง6แล้วก็เกียร์ถอยนั่นเองนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็เหยียบเบรกแล้วก็นี่ครับเลื่อนไปสุดแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ พอดึงขึ้นปุ๊บเกียร์ถอยก็จะมีกล้องมองหลังมาเรียบร้อยโอ้โหตัวท็อปนี่มันสะดวกสบายดีนะครับ ใครที่แบบว่าขับกระบะแล้วไม่ค่อยแม่นอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ารถกระบะเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีกล้องมาให้เดิมจากโรงงานแบบนี้ผมว่าสภาพทุกอย่างคันนี้คือโอเคมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือลูกค้าที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับ เราย้ำกันอีกทีนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4G ตัวท็อปนะครับ ปี 2016 นะครับ ราคานี่นะครับ หน้าร้านนะครับ เราขายกันอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้มานะครับ เอาไปเลย 439,000 บาทนะครับ รับส่วนลดไปเลย 30,000 นั่นเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถแคปคลิปนี้ส่งให้กับแอดมินของเราได้ที่ LINE แอดที่ขึ้นด้านล่างเลยนะครับ หรือจะโทรมาหาโน้ตก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยก็ลองโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับคันนี้รายละเอียดยังไงผ่อนเท่าไหร่นะครับ กับรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ใครอยากได้ก็อย่าลืมติดต่อกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามากันนะครับ เพราะเรามีทั้งเก๋งกระบะ7ที่นั่งเนี่ยก็รอฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ